สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีพี่น้องครับผม มื้อนี้ก็คือเก่านะครับพี่น้อง อยู่กับคอกควายน้องบีมคือเก่านะครับ น้องบีมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับ มื้อนี้มีตัวใดมานำเสนอพี่น้องเฮานะครับ
มื้อนี้มีแม่ลูกจ้า มื้อนี้
โอ้ มีแม่ลูกบ่ครับ
แม่นจ้า
โอ้ แม่ลูกครับผม แม่ลูกตัวแม่เนาะ
แม่จ้า แม่ลูกตัวแม่
แม่ลูกตัวแม่ครับพี่น้อง เบิ่งนะครับ เบิ่งหน้าตาแม่เพิ่นครับ
จ้ะ
โอ้ แปดขีดตม มันบูน้ำมาได้บูนี่
ตาแต้มแก้มจ้ำจ้ะ โอ้ แม่มัน
ครับ แม่เพิ่นครับ งามอยู่ครับพี่น้องครับ โอ้ ของก็ได้แข้วคู่เดียวตัวนั้นไหม
แม่นจ้ะ
เห็นไหมครับนี่ ควายลูกแรกเนาะครับ
ควายลูกแรกจ้ะ
ควายลูกแรกครับผม ลูกเพิ่นเป็นตัวแม่นะครับพี่น้อง
จ้ะ
ครับ ควายลูกแรกครับ ลูกเพิ่นเป็นลูกของตัวใดครับเนี่ย
ลูกเพิ่นเป็นสายกลมจ้ะ
โอ้ พ่อเพิ่นเป็นสายกลมเนาะครับ
แม่นจ้ะ
นะครับพี่น้อง แม่ลูกตัวแม่ครับพี่น้อง ขาดน้ำเลี้ยงจักหน้อยครับพี่น้อง อย่าขาดน้ำเลี้ยงจักหน้อยครับพี่น้อง เอาไปพัฒนา เอาไปเลี้ยงเอาเนาะ ครับผม เพิ่นว่าเลี้ยงควายจ่อย อ้วนมามีกำไรครับพี่น้อง เบิ่งการกินหญ้าเพิ่นครับพี่น้อง โอ้ย กินหญ้าคำใหญ่ครับพี่น้อง เบิ่งเนี่ย ฉีดยาถ่ายพยาธิบำรุงให้แล้วเนาะ
แม่นจ้ะ ฉีดยาให้หมดแล้ว
โอ้ ครับพี่น้องครับผม ฉีดยาถ่ายพยาธิบำรุงให้เรียบร้อยครับพี่น้องนะครับ ควายนำเฮาก่อนที่สิส่งมอบให้พี่น้องครับ เบิ่งแยงสุโตครับพี่น้องครับ อันใดบ่ดีเฮาก็แต่งให้ครับพี่น้อง โอ้ย เบิ่งหางเพิ่นครับพี่น้อง มักหางแม่เพิ่นนี่นะครับ
หางเพิ่นบ่รับบ่ดอกจ้ะ รับประกัน
หางเดียวกันเลยครับ แม่กับลูกครับ เบิ่งครับพี่น้อง หางยาวงามครับ หางบ่เลาบ่ดอกเนาะ
แม่นจ้ะ รับประกันให้จ้ะ
กินหญ้าแข่งกันครับ แม่กับลูกครับผม พี่น้องเบิ่งเอานะครับ แม่เพิ่นสูงหลายปานใดครับนี่
แม่เพิ่นสูง 130 บวกลบจ้ะ
โอ้ สูง 130 บวกลบครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
สถานะดีครับ
สถานะตอนนี้ท้องผสมจ้ะ
โอ้ แม่เพิ่นท้องว่างเนาะ ลูกเพิ่นได้จักเดือนเนาะครับนี่
แม่นจ้ะ ลูกเพิ่นได้เดือนกว่าจ้ะ
โอ้ ลูกเพิ่งได้เดือนกว่าครับพี่น้อง ควายลูกโตแรกครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
ก็ถือว่าสายพัฒนานะครับพี่น้อง เอาไปเลี้ยง เอาไปพัฒนาเอานะครับ เอาไปต่อยอดครับพี่น้อง นะครับ วันนี้ราคาเปิดไว้หลายปานใดครับ
ราคาก็เปิดไว้ 65,000 ต่อรองได้จ้ะ
โอ้ 65 คะแนนหนึ่งนะครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
ลูกโตแม่ซ้ำครับ แม่ลูกแม่ครับ เบิ่งลูกเพิ่นงามๆครับพี่น้อง 65 คะแนน
แม่น
ราคานี่ก็ต่อรองได้คือเก่าเนาะ
ราคานี่ก็ต่อรองได้จ้ะ
โอ้ นะครับพี่น้อง ราคานี่ก็ต่อรองกันได้ครับ บ่มีตำหนิเนาะ
แม่นจ้ะ บ่มีตำหนิ รับประกันตำหนิ
ครับ บ่มีตำหนอกตำหนิครับพี่น้อง ผู้เอาไปเลี้ยงต่อก็มีกำไรเนาะ อ้วนมานี่
แม่นจ้ะ
โอ้ ลูกเพิ่นก็สิใหญ่ไปหน้า พี่น้องมักตัวใดก็เอาไปเซิงเอาเนาะบัดนี้ มักตัวใดก็เอาไปเซิงเอาครับผม สถานะแม่เพิ่นตอนนี้ท้องว่างนะครับ
จ้ะ
เพราะว่าลูกเพิ่นเพิ่งได้เดือนกว่า
แม่นจ้ะ
เพิ่งได้เดือนกว่าครับพี่น้อง ก็ควายนำบ้านเฮาก็บ่ทันได้เซิงนะครับ ซ้ำนี่ ครับผม สายพัฒนานะครับ ฝากเบอร์พี่น้องเขานะครับ
จ้ะ 082 จ้ะ
082
679
679
1523
1523 คอกควายน้องบีมเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับ ขอบคุณเอฟซีทุกท่านนะครับ ผู้ที่เพิ่นมาปิดให้หน้าคอก ผู้ที่เพิ่นโทรมาให้เอาไปส่งก็มีหลายเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับผม ต้องขอบคุณนะครับ ที่ไว้วางใจนะครับ ทีมงานเฮานะครับผม นะครับ สายพัฒนาครับพี่น้อง มักโทรมาต่อรองเอานะครับ พี่น้อง ราคานี่ก็ต่อได้อีกคือเก่าครับ
แม่นจ้ะ
ฉีดยาบำรุงถ่ายพยาธิให้เรียบร้อยครับพี่น้อง บ่มีตำหนิ
ตรวจภายในให้แล้วเรียบร้อย
นะครับ พี่น้องครับผม ตรวจภายในแม่เพิ่นโอเคครับ นะครับ เบิ่งการกินหญ้านะครับพี่น้อง บ่มีตำหนิครับผม โทรมาต่อรองสอบถามได้ สูง 130 บวกลบเนาะ
แม่นจ้ะ
เปิดไว้ 65 คะแนนครับพี่น้อง 65,000 บาท ต่อรองได้ แม่ลูก แม่ลูกตัวแรกนะครับผม มื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะ
จ้า
ครับ ฝากติดตามช่อง ฝากติดตามคลิปต่อไป มื้อนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า